เพื่อนๆที่อยากให้รีวิวถังกรองนะครับว่าการเรียงวัสดุกรองหรือว่ามีเดียในถังกรองแบบนี้มีอะไรบ้างเดี๋ยวตามไปดูง่ายๆทำตามได้สบายรีวิวระบบถังกรองหน่อยนะครับมานานแล้วเพิ่งจะตอบพี่นะครับก็เดี๋ยววันนี้เอาแบบสั้นๆเร็วๆเนาะเพราะว่ามืดแล้ว <laughs> มาขั้นตอนแรกเลยนะครับอันนี้คือท่อนะซึ่งผมจะทำเป็นตัว L คว่ำแล้วก็ปลายเป็นตัว T เนาะแล้วก็เจาะรูตรงตะกร้าแบบนี้นะนี่แล้วก็ใส่ไปแบบนี้ ปึ๊บตรงนี้คือท่อน้ำเข้านะเราก็จะใส่เป็นแบบนี้นะเพื่อนๆนะอันนี้คือท่อเนี้ยมันมาจากปั๊มปั๊มเข้ามาปุ๊บเราเข้ามาในถังเนาะแล้วก็อันนี้คือเราลองเราจะใส่ตัวนี้ นี่นั่นก็คือ ตัว เปลือกหอยอ่ะ อ่ะเราจะใส่ไปนี่ละง่ายๆนะแล้วก็เดี๋ยวใส่ตามมีเดียตามลำดับชั้น ใส่เปลือกหอยไปแล้วก็ตามด้วย อ่า filter mat ชั้นที่สอง ตัวนั้นเป็นกายภาพแล้วใช่ไหมอันนี้คือผมตัดนะผมตัดให้เขาเรียกว่าพอดีกับถังเนาะ แล้วก็ใส่ตัวนี้ใช่ไหม ผมก็จะใส่ตัว bio ball อ่า bio ball เกียร์ไปเลยครับ นี่ bio ball ดักขี้ปลาเหมือนกัน จากนั้นผมก็จะใส่ตัว นี่เลยครับตัวนี้คือ อ่า ceramic ring ceramic ball ก็มันมีหลายแบบเซรามิกดอกไม้เนาะตระกูลเซรามิกทั้งหลายที่เป็นลูกเล็กๆนะใครจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะก็แล้วแต่แต่ผมจะใส่ไว้ให้มันเป็นที่อยู่ของจุลินทรีย์ครับ จากนั้น กรอง กรองละเอียดจริงๆจริงๆมันจะมีผมจะมีตัวนี้อีกนะ ผมจะมีฟองน้ำ ฟองน้ำ ชั้นหนึ่ง ชั้นหนึ่งแบบนี้ อ่ะเกลี่ยให้มันเท่ากัน ปั๊บอ่ะฟองน้ำถึงเวลาเรียงเมื่อกี้แป๊บหนึ่งแล้วก็ แล้วก็กรองละเอียดอันสุดท้ายนั่นก็คือแผ่นกรอง แปด ดี นะครับก็คือเราจะให้พวกขี้ปลาหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ อ่าเศษเล็กๆอ่ะให้มันกันไว้สุดแล้วน้ำขึ้นมามันก็จะใสเนาะแล้วอันสุดท้ายก็คือตัวนี่ครับ ceramic bar นะ ceramic bar หรือว่า C bar นะก็ค่อยๆเรียงไปอ่ะเรียงเสร็จแล้วนี่ท่อผมก็ใส่อย่างนี้ปั๊บอ่ะตัวนี้คือเป็นตัวให้น้ำมันก็เรียกว่าน้ำมันเข้าท่อได้เยอะมากขึ้น ตอนนี้เดี๋ยวก็ยกไปไว้ด้านบนเลยนะครับประกอบเสร็จก็จะเป็นแบบนี้นะอันนี้คือท่อที่ผมบอกนะก็คือท่อเราต่อออกมาจากปั๊มแบบนี้ใครจะใช้สายยางก็ได้ใช้ท่อก็ได้เนาะตัวนี้ก็คือเป็นทางน้ำออกมาเข้าบ่อปลาเนาะอันนี้ก็ปั๊มอ่ะหลังจากที่เปิดน้ำไว้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ อ่ะท่อที่ผมบอกนะนี่คือท่อที่เราเจาะผ่านปั๊มจะให้ต่ำนะกว่าทางน้ำออกนะครับนี่คือทางน้ำเข้าเป็นประมาณนี้แล้วก็ตัวท่อสองตัวนี้นะครับผมจะไว้บนสุดเพื่อที่จะให้น้ำเนี่ยเวลาน้ำเข้ามาใช่ไหมน้ำเขาจะใสแล้วก็น้ำเขาก็จะไหลลงนะครับส่วนท่อตรงนี้ ถ้าน้ำมันเกินนะน้ำมันล้นเนี่ยน้ำก็จะเข้าช่องนี้เราก็ออกไปท่อตรงนี้นะเนี่ยน้ำเขาจะออกไปแล้วก็เห็นไหมน้ำก็ออกมาแรงเหมือนเดิมแล้วระบบถังกรองเจ็ดสิบลิตรนะครับใครอยากได้หรือว่าเอาไปทำตามนะก็สามารถทำได้ตามนี้เลยนะเทสมาให้แล้วถ้าอ่างสองร้อยยี่สิบลิตรหรือสองร้อยแปดสิบลิตรแบบผมเนี่ย ถ้าเลี้ยงปลาสี่ถึงหกตัวเนี่ยตาม step เขานะอยู่ได้ สองสาม เดือนสี่เดือนนะเพราะเผื่อครึ่งปีด้วยนะแต่ถ้าเลี้ยง over แบบผมเนี่ยสิบแปดตัวเนี่ยก็ประมาณเดือนครึ่งนะเพื่อนๆนะก็มาขยันล้างปั๊มล้างกรองอีกทีหนึ่งนะใครสนใจทำตามก็จัดไปนะครับใช้ได้ ผ่านไปนะครับสามวันตั้งแต่ผมล้างถังกรองมาก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆอยากให้น้ำใสตลอดเวลานะครับก็เปลี่ยนถ่ายน้ำทุกวัน สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ถ้าขี้เกียจแบบผมก็เจ็ดวันห้าวันเนี้ยดูสีน้ำเป็นหลักนะสีน้ำเริ่มไม่สวยแล้วเราก็ถ่ายน้ำออกล้นน้ำออกนะครับหรือว่าถ่ายน้ำทุกอาทิตย์เหมือนผมก็ได้ล้างกรองใหญ่เดือนละครั้งนะหลักๆที่ผมใช้ก็มีตามนี้นะครับขอให้เลี้ยงปลาอย่างมีความสุขนะครับ